ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือโครงการปลูกป่า สอง ล้านไร่กลุ่ม ปตท.ณ ห้องประชุมสำนักงานใหญ่แห่งนี้นะคะ
ปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการที่สูงที่สุดนะครับ การเปลี่ยนสู่ธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็ถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญนับจาก บัดนี้กรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ รักษาการรักษาราชการแทนอธิบดีกรม เนื่องจากประเทศของเราก็ได้มีการประกาศในเรื่องของ Net Zero ไปแล้วนะครับ
ในการมองบริเวณตรงกลางได้เลยนะคะ เราจะมีช่างภาพนะคะ คอยบันทึกภาพอยู่ขณะลงนามนะคะ เพื่อภาพที่สวยงามของพิธีการในวันนี้ค่ะ นับเป็นเรื่อง
วิธีการคำนวณหรือการ เอามา นำไปสู่เป้าหมายที่สำคัญที่ดินให้พี่น้องประชาชนอยู่นะเรามี พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำสามสี่
ขอขอบพระคุณคุณจตุพรบุรุษพัฒน์เป็นอย่างสูงนะคะและขอเรียนเชิญท่านนะคะอยู่บนเวทีค่ะอีก MOU นะคะให้อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ภาพจะได้ออกมาอย่างสวยงามและพร้อมเพรียงงานกับเราด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะเป็นสักขีพยานไปด้วยกันค่ะกับโครงการครั้งนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่ได้จัดเพื่อความสวยงามกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็น
ด้านในเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ด้านหน้า standby ที่เคาน์เตอร์ backdrop ได้เลยนะคะ
สอง หนึ่ง